อุ้ย ตามมาไหม โอ้ มันมาเร็ว มาเร็ว เปิด เปิดสิ เปิด เปิด ปิดมาเร็ว กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผมนะครับ DEFTV และในวันนี้เราก็อยู่ในเกมอะไรไม่รู้นะครับ ซึ่ง เกมมันน่าจะเป็นเกมผีนะครับ เพราะว่ามันเป็น เกมที่เกี่ยวกับโรงเรียน โรงเรียนหลอนแล้ววันนี้ งั้นน่ะ อันนั้นมันก็เป็นเกมโรงเรียนหลอนอะไรประมาณนี้นะฮะ เพราะว่ามันเป็นเกมของมือถือนะฮะ สามารถโหลดเล่นก็ได้นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะ <laughs> ผมขอตั้งชื่อก่อนแล้วกันนะครับผม ขอตั้งชื่อว่าอะไรดี หอยอะ <laughs> โอเค ไปเริ่มกันเลย ผี กะต่างๆ โอเค ตอนนี้นะฮะ รู้สึกว่า อ๋อ รถจะขับไปไหนวะเนี่ย เกมนี้น่าจะไม่มีเสียง มีเสียงอยู่ เอาละ ถึงแล้ว เดินลงไป จ้าเอ๋ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห หน้า โคตรเท่เลย เราโดนทุบนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่ากำลังสลบ วันที่1ชื่อหอยยะ <laughs> อ่ะฮะ อะไร อ๋อ โอเค โอเค เปิดได้เว้ย คานเข้าไป คานเข้าไป ตอนนี้นะฮะ เรากำลังคานเข้าไปในท่อระบายน้ำนะฮะ นั่นเป็นท่อระบายอากาศอะไรสักอย่าง เปิดฝาท่อ โอเค ลุกขึ้นได้ ตรงนี้น่าจะเป็น ที่เอาไว้ใส่รหัส เฮ้ย โอ้ โอ้ วันที่2 ชื่อหอยยาและฉัน ต้องเป็นเด็กดี แม่ชีจะต้องโผล่มาตรงนี้แน่นอน เฮ้ย ไม่โผล่ว่ะ ฮัลโหล ปิดประตูปิดประตู ตู้เครื่องดื่ม ไปข้างบนดีกว่า รู้สึกว่าตอนนี้มันเงียบมากเลย เฮ้ย เอ๊ะว่าแต่ต้นชาเยเช โอ้ตรงนี้อะไรอะ เคเบิลที่เรียก คืนกระแสไฟฟ้า เฮ้ย เฮ้ย มีอะไรตรงนี้ด้วย โอ้โห ซาตานบ่นี่ อะไรอะเข้าไปไหม ลองโดดลงไปไหม โอ้โห เราจะขึ้นยังไงวะเนี่ย เอาชิบหายแล้ว อ๋อ เออ เอา ไฟไหม้เหรอ <laughs> ไฟไหม้ตายเลย วันสุดท้าย ไปเล่นกากขนาดนี้วะเนี่ย ฉันชื่อหอยยา วันสุดท้ายเราต้องทำได้ เราต้องหารหัสนะ เฮ้ย อาจจะไม่มีอะไรนะ ประตูเปิดได้ไหม ปิดประตูก่อน เฮ้ย เอ๊ะ อุ๊ย ชิบหายละ เข้าไป เข้าไป ปิด มาเร็ว มาเร็ว มาแล้ว มันมาแล้ว อ๋อ เสียงเราไอ้ที่ ก็นึกว่าเสียงมัน อุ๊ย อุ้ย ตามมาไหม โอ้ มันมาเร็ว มาเร็ว เปิด เปิดสิ เปิด เปิด เอ้า มันหลบไม่ได้ มัน โอ้ เก๋ย มันจะรอดอยู่แล้วนิดเดียว